สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพายวันชัยนะคะ กับเช้าอากาศที่เปลี่ยนไปนะคะวันนี้ เมื่อคืนก็ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรงฝนตกเล็กน้อยนะคะ เมื่อคืนน่าจะเป็นพายุฤดูร้อนนะคะ เข้ามาอีกแล้วนะคะก็กับเช้าที่สดใสอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะวันนี้ ก็วันชัยก็อาการก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ทรงตัวยังไม่มีท่าว่าจะหยุดนะคะ เพิ่งตกมันได้สองเดือนนะคะก็หลังจากที่เราไลฟ์สดไปเมื่อวานนะคะ ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนอาหารตะกร้าเล็กๆของเรานะคะ ก็แม่ควานก็จะได้ไปจัดสับปะรดนะคะ กองโตมาให้ ก็วันนี้ก็ฝนตกอยู่นะคะ ก็ยังจะไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเส้นทางก็จะเข้าลำบากหน่อยนะคะ รถจะถึงป่าสับปะรดไม่ได้นะคะก็รอดูฝนอีกก่อนนะคะ หนึ่งวัน ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ อาหารของเรา ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะก็วันชัยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโยนต้นสับปะรดใส่แม่ควานไหมนะคะ เพราะว่าดูนิ่งมากเลย เขาเห็นหญ้านะคะ เลยไม่กินต้นสับปะรดนะคะ จะเลือก ถ้าเห็นเยอะแล้วเลือกนะคะก็แม่ควานก็ไม่มีคลิปอะไรนะคะ เพราะว่าพี่วันชัยยังออกเดินไม่ได้ ก็อัปเดตถ่ายรูปพี่วันชัยให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ เผื่อว่าแม่ เอฟ ซี จะคิดถึงพี่พายวันชัยนะคะ ก็ถ้าพี่พายวันชัยหายตกมันนะคะ แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ มีงานบวช งานแต่งหรือว่าจะเป็นงานมงคลพิธีต่างๆนะคะ ที่อยากจะนำช้างนะคะ ไปร่วมพิธีก็ติดต่อมาหาแม่ควานได้นะคะ พี่พายวันชัยก็สามารถแห่นาคแห่งานได้นะคะ ออกงานได้ ไปตัวเดียวก็ได้สบายนะคะ เพราะว่า พี่วันชัยนะคะไม่รู้จัก ตกใจนะคะ ไม่รู้ตกใจเสียงอะไรนะคะ สามารถไปแห่งานแห่อะไรได้นะคะ ก็ถ้าเขาหายตกมันก็ แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สนใจมีงานนะคะ ก็ ติดต่อมาหาเราได้นะคะ พี่วันชัยเคยแห่นาคแห่อะไรมา แล้วนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ตกมันเนาะแม่ควานก็พูดเผื่อไว้พี่วันชัยหายตกมัน สวัสดีค่ะพ่อควาน
สวัสดีครับ
ไปยังไงคะวันนี้
นี่น่าจะได้ไปทำงานอีกครับ
เหมือนเดิมบ่
ครับ
โยนยาเล็กให้นะคะ
เย็นน่าจะได้ไปเอาสับปะรด
ฝนจะตกไหมคะ ก็ตะกร้าเล็กๆของแม่ เอฟ ซี ก็เป็นสับปะรดกองโตของเราเนาะ แม่ควานก็ขอขอบคุณนะคะ คะแนนจากแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาอุดหนุนอาหารออนไลน์บ้านวันชัยนะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องช้างที่ตกงานด้วยกันทั้งหมดสี่เชือกนะคะ ก็แม่ควานก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันชัยก็กินหญ้านะคะ ก็เหมือนอย่างที่แม่ควานพูดนะคะว่า แม่ เอฟ ซี ท่านใด ที่อยู่ใกล้แถวพัทยาชลบุรีนะคะ หรือว่าจังหวัดต่างๆ ถ้าพี่วันชัยหายตกมันแล้วแม่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะ นำมีงานนะคะ พิธีมงคลต่างๆ สามารถจะนำช้างไปก็ ติดต่อมาหาแม่ควานไว้เลยก็ได้นะคะ พี่พายวันชัยสามารถแห่นาคแห่อะไรได้นะคะ เดินออกงานได้ตัวเดียวก็ออกได้นะคะ พี่พายวันชัยไม่ ตกใจไม่อะไรนะคะ ไปได้สบาย เพราะว่า ก็เราก็เคยไปแห่ เมื่อมาอยู่พัทยา สองปีที่แล้วนะคะ ไปแห่ที่สุโขทัยนะคะ พี่พายวันชัยก็ไปนะคะ ก็เพื่อจะได้ รอสวนรอเขาเปิดนะคะ รอ แบบรอสถานการณ์ให้ดีขึ้นนะคะ ก็แม่ควานก็ จะรับ งานพิธีต่างๆนะคะ รอให้พี่พายวันชัยหายตกมันนะคะ ก็แม่ เอฟ ซี ท่านใดก็สนใจก็ติดต่อมาหาแม่ควานได้นะคะ จะเป็นงาน เหยียขึ้นบ้านใหม่งานพิธีมงคลอะไรต่างๆนะคะ ก็อยาก จะ นำช้างไปเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ก็ ติดต่อมาหาแม่ควานได้นะคะ ก็ถ้าเป็นวันเขาหายตกมันแล้วเราก็สามารถจะรับได้นะคะ พี่พายวันชัย ออกงานได้สบายสบายนะคะ เขาเป็นช้างไม่ขี้กลัวไม่ตกใจนะคะ ไปตัวเดียวได้สบายเลย ก็แม่ควานไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พาแม่ เอฟ ซี มาดูวันชัยกินหญ้ากับอากาศแปรปรวนในยามเช้าๆนะคะ วันนี้ก็แม่ เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคะ กินหญ้าอย่างสบายเลยนะคะ เขาโดนน้ำฝนนะคะ ตัวดำหมดเลยวันชัย ขนาดตากแดดมาสองเดือนแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ในร่มมาสองเดือนแล้ว แต่ว่าผิวหนังตัวเขาดำมากเลยนะคะ วันนี้น้ำมันยังไม่ค่อยออกเลยนะคะ ตอนเช้าน่าจะเป็นกับอากาศนะคะ เมื่อคืนแม่ควานก็ได้ลงมาดูเขานะคะ ลมแรงมากเลยเมื่อคืน ฝนก็มีตกแต่ว่าลงไม่มาก แต่ว่าลมแรงมากเลยนะคะ ดูหน้ากินหญ้านะคะวันนี้ ก็ได้กินผลไม้ไปเมื่อวานก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ อิ่มช้างสี่ตัวอิ่มไปอีกมื้อเลยนะคะ เมื่อวาน ก็แม่ควานพ่อควานก็ดีใจกันใหญ่นะคะ เพราะว่าเราก็มีให้เขากินแต่ธัญพืชเนาะ มีต้นหญ้ากับต้นสับปะรด เราก็ได้มีวิธีเปลี่ยนนะคะ ให้เขามากินผลไม้จากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ก็มีความหวังขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะอารมณ์ดีมากนะคะ กินหญ้าอยู่ ใช่ อ่ะ ตรงขมับข้างนี้เขาจะบวมนะคะ วันนี้ บวมมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ยังไม่ยุบเลย อารมณ์ดีนะคะ อากาศก็ดีค่ะ วันนี้น่าจะดูแล้วหน้าฝนจะตกอีกนะคะ ดูข้างหน้าวันชัย ก็เราก็ยังทำอะไรเยอะไม่ได้นะคะ พี่วันชัยตกมันอยู่ ก็มีแต่ถ่ายคลิปเขาอยู่ที่หลักนะคะ ก็แม่ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อวันชัยนะคะ ก็ เข้ามาเป็นกำลังให้กำลังใจให้วันชัยด้วยนะคะ วันชัยเป็นช้างของคุณตาเกตควานพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ แม่ เอฟ ซี บางท่านที่ยังไม่รู้นะคะ ก็เป็นลูกชายของตาเกตเลยนะคะ ควานพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ วันชัย อารมณ์ดีมากเลยนะคะ กินหญ้ากับอากาศที่แปรปรวนเช้านี้นะคะ <coughs> แม่ควานก็โดนฝนโดนอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง วันนี้นิ่งมากเลยนะคะ กินหญ้ากินอะไรนิ่งมากเลย แต่ยังอ้วนอยู่นะคะวันชัย ก็อีกรออีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะว่าพี่วันชัยของเราจะหายตกมันไหมนะคะ อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ดูข้างหน้าเขานะคะ ใช่ ตากฝนใช่ไหมเมื่อคืน เย็นใช่ไหม ก็อากาศก็วันนี้น่าจะตกอีกนะคะ แม่ควานว่า ดูมืดครึ้มไปหมดเลยนะคะ เมื่อเช้าก็มีรินเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนลมแรงมากเลยหญ้าเล็กนี่เขาจะกินดีมากเลยนะคะ ไม่ค่อยได้เหลือเศษนะคะ ถ้าเป็นหญ้าต้นเหมือนต้นอ้อยนะคะ ก็จะกินเหลือมั่ง เพราะว่าเขาจะรู้นะคะว่าช่วงนี้หญ้าแบบฝนตกก็หญ้าเล็กก็ขึ้นนะคะ วันชัยก็เลือกหน่อย ถ้าเป็นหญ้าเล็กแบบนี้จะกินเกลี้ยงนะคะ เดี๋ยวก็เกลี้ยงหมด ก็คลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เอาภาพพี่วันชัยนะคะ มาฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ชมวันชัยรอรอวันที่วันชัยได้หายตกมันแล้วก็ได้เดินนะคะ แม่ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้วันชัยช้างตกงานช้างตกมันที่พัทยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ